ตอนนี้เราเข้ามาในโบสถ์นะคะ หลังคาโบสถ์ สวยมาก เดินชมภายในโบสถ์กันค่ะ น่าจะทำด้วยหินทรายสีขาวนะคะ สวยค่ะ ยาวไปเลย ห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องสำหรับใช้สำหรับสวดมนต์นะคะ กำลังซ่อมแซมค่ะ เย็นมาก เย็นเย็นเหมือนติดแอร์เลยค่ะ ภาพ เล่าเรื่องในประวัติศาสตร์ของเขา ภายในโบสถ์ หลังคาก็สวยมากนะคะ สวนภายในโบสถ์นะคะ มีการจัดสวนอย่างสวยงามเลย สวย ใครอยู่แถวๆนี้เชิญมาเที่ยวนะคะ สวยมากค่ะ